สวัสดีครับพี่น้องบ่าวเป้ลูกอีสานครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง FC ทุกๆคนนะครับ มาเบิ่งฟาร์มกบอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงสถานที่แล้ว เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเบิ่งบรรยากาศก่อนเด้อครับ ว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดแน่ครับ อันนี้สิเป็นบรรยากาศเด้อพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งครับ ว่าเพิ่นเลี้ยงอยู่ไส ได้ยินข่าวว่าเลี้ยงหลายคักเด้พี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นบ่อเก่าเพิ่นเด้อนี่ ให้เบิ่งก่อนนี่ อันนี้เป็นบ่อเก่าที่เพิ่นเฮ็ดลูกอ๊อดครับ จากที่บ่าวเป้ได้สัมภาษณ์เพิ่นหว่างหั้น เผอิญเจ้าของเพิ่นจับกบให้บ่าวเป้อยู่เด้อครับ อันนี้เป็นบ่อเก่าอยู่นี่ นี่ครับ เป็นบ่อเก่า เพิ่นก็เลี้ยงหลายเด้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าขายดีดีช่วงนี้ แม่ค้าก็มาญาดกันอยู่ครับนี่ พุ้นพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ เอา เฮาสิย่างไปจั่งใด อ๋อ ย่างไปทางพุ้น โอ้ พี่น้อง ให้เบิ่งก่อนเด้อครับ นี่เพิ่น นี่เป็นพื้นที่ที่เพิ่นเฮ็ด นี่ครับ โอ้ เฮ็ดดีหลาย นี่ครับ พุ้น ทั้งหมดสามบ่อ พุ้นครับ เป็นสามบ่อ ไปครับพี่น้อง ย่างไปเบิ่ง พาย่างไปเบิ่งครับ อันนี้เพิ่นเลี้ยงในคล้ายๆว่า นี่ทางลง ไปตันพุ้นก่อนดีกว่าพี่น้อง ข้างล่างเพิ่นเลี้ยงปลาเด้อครับ โอ้ หลายครับพี่น้อง เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว บ่าวเป้เห็นแล้ว เป็นตาตกบ่ครับ ขออนุญาตเดินพาเดินไป พี่น้องครับ อันนี้กบเป็นรุ่นเป็นรุ่น ที่คาผ้ายางเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ทั้งแดด ทั้งอยากให้พี่น้องเห็นนำ เพิ่นกันนกอิหยังเข้ามาโฉบกบเด้อครับ พี่น้องพุ้นนะ แม่นหมดเลยครับ พิกัดอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้ เลี้ยงหลายแฮง ป๊าด พี่น้อง ทางพี้ ให้พี่น้องเบิ่งนำครับ พี้ แม่นหมดเลยครับ พุ้น หลายคักๆ อันนี้เพิ่นขายตัวละบาทเด้อพี่น้อง ถ้ารุ่นนี้ขายตัวละบาทนี่ พุ้น พุ้น แม่นหมดเลยครับ ป๊าด หลายคักพี่น้อง รุ่นเดียวกันหมดเลยครับนี่ พี้ เต้นแตกสดๆอยู่พุ้นพี่น้อง อันนี้เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยครับนี่ สำหรับหัวอาหารที่เพิ่นให้ก็เป็นหัวอาหารกบแหละครับ เพิ่นซื้อเป็นกระสอบมา สัมภาษณ์เบื้องต้น แต่เจ้าของเพิ่นน่ะ เผอิญเพิ่นเฮ็ดกบให้อยู่ จับกบให้อยู่ทางพุ้น ผมก็เลยขออนุญาตย่างมาก่อน สัมภาษณ์คร่าวๆแล้ว <laughs> พี่น้อง ป๊าด แม่นหมดเลย อันนี้เป็นรุ่นน้อยนะครับ รุ่นน้อย รุ่นเล็ก พุ้น ย่างไปเรื่อยๆ เป็นตาฮักบ่ พุ้น เต้นแตกสดๆอยู่พี่น้อง โอ้ หลายคัก แต่มื้อนี้แดดแรงแรงพี่น้อง ฮ้อนคัก พุ้น เฮ็ดเป็นฟาร์มเลยครับ พี่น้องไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับผม ตอนนี้มันยามเว็นพี่น้อง กบกะลี้ดีดีดอก อันนี้เพิ่นเอาผักบุ้งมาปลูกเด้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่ตัวกบแม่นหมดเลยครับนี่ อันนี้เป็นรุ่นสอง รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ พุ้น โอ้ หลายคัก อันนี้เพิ่นปลูกผักบุ้งนำเด้อครับนี่ พุ้น มีแต่โตกบหมดพี่น้อง ทางพี้ก็แม่น เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ จั่งสิเห็นพี่น้อง เพียพี่น้อง หลายคัก <laughs> ครับ พี่น้อง ปาด เต้นแตกสดๆอยู่ พุ่นพี่น้อง มีแต่กบแมนหมดเลยครับพุ่น พุ่นมีแต่กบหมดเลยครับพุ่น ปาดพี่น้อง พี่น้องครับแมนหมดเลยพี่ อันนี้พร้อมสิเป็นแม่พันธุ์เลยพี่น้องเบิ่งนะปาดหลายคักหลายคัก พุ่นพี่น้อง แมนหมดเลยครับพุ่นทางพุ่นพุ่น กระดอกกระเดีย พุ่นครับหลายคักครับ
เราสีน้ำไป
บอย
ผมลาได้ใส่2 โล
อันเพิ่นสิว่าแต่ไข่
นี่ครับพี่น้อง
บ่ฮอดราศีเขา
ลูกค้ามาซื้อกบ
แล้วก็เอาไข่
100นี่ครับกำลังจับให้อยู่ครับ
ของมันตั้งแต่ก็มาตก ซุ่มผมนี่ลงลาอยู่ในป่าโฮมเนี่ย
ข่อยเห็นพักรุ่นๆข่อยยังแตะ
หมอยังหมอหนึ่งหมอเก่งหมอยัง
แต่ว่าให้อีตอนมีตัวละ30 บาท
บ้านไหน
เอาลาดเอา
บ้านไหนครับ
ครับนี่เป็น สถานที่ในการเลี้ยงกบ ของพี่เขานะครับ กบเยอะมากครับตอนเย็นกบกำลังจะขึ้นมากินอาหารแล้วครับพี่น้อง อันนี้คือตัวกบทั้งนั้นนะครับซูมให้ดู นี่คือกบทั้งหมดนะครับเยอะมากๆมีทุกบ่อโน่น ไล่ไปโน้น ก็ฝั่งโน้นนะครับใช่หมดเลย ที่บ่าวเป้ถ่ายลงให้ก่อนหน้านี้ นี่นะครับ พี่ครับตอนนี้เจ้าของ กำลังเอาหัวอาหารมานะครับ เอาหัวอาหารมาหว่านแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องตามไปเบิ่ง อันนี้หมูตัวน้อยบ่ครับนี่
จ้า หมูตัวน้อย
โอ้ รุ่นมันก็ปนๆ เลย
อ๋อ
มันก็รุ่นนี้สี
โอ้ กันใหญ่ๆ คือตัว
เออ มันก็บ่เสมอเนาะ
มันก็เสมออยู่ แล้วก็ตักขึ้นมาเบิ่ง แล้วมันก็ปนหน่อยใหญ่ก็โอเคอยู่
กำลังตักอยู่
เขียดมาแต่ไสล่ะเขียด
มันอยู่ในนี่แล้ว
เอาหัวเขียดอีโมก็มีแล้วครับนี่
กบน้อย
กบน้อยบ่
กบน้อย
ที่มันเป็นมันเหลือ
เออ ที่มันเหลือจากบ่อมันก็เต้นมาจังซี่นะ
อ๋อ อ๋อ ผุ่นมันก็ขึ้นมาอยู่
มันมีอยู่รุ่นที่มันใหญ่ก็มี เอาปนๆ ไปก็บ่มีหยัง เดี๋ยวก็เบิ่งก่อน เอาตักขึ้นเบิ่งก่อน
เอาขึ้นเบิ่งก่อน
นี่พี่น้อย อันนี้หมูลูกน้อย
ตัวนั้นพ่นแต่ได้สองมื้อ
ฟังคุณบอก
เออ ตัวนั้นก็พ่นบ่ ตัวนั้น มันได้กินอาหาร ตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้หนึ่ง ก็ซุ่มหมู่นี่ก็ซุ่มอยู่ของ เอาไปลงของ
โทษที
พี่น้องครับ ตอนนี้ มีพ่อค้ามาซื้อกบน้อยไปใส่เบ็ดนะครับ นี่ครับ กำลังคัดอยู่
โอเค โอเคครับ นี่ละ 2 ขีดแล้วก็เอาให้น้องแล้วนั่น ร้อยเงิน
ตาจ้า เอาถุงมาอีกเนี่ย ตาจ้า ถุงแบบนี้
เอาถุงมาแน่ครับ
ถุง ถุง ถุง
ไป ไป ต้นไม้
เอ้ย ผมเห็นว่ายังสิมาเอาอยู่เลย แต่ว่าเห็นสิ
รุ่น
เพิ่นจะไปใส่หุ่น ใส่
นี่ครับ เพิ่นเอาไปใส่เบ็ด
ใส่
เหลือไม่เอาหมูไม่เอาหมู พอดีเลยผมขับไปเลยผม
แถมให้นำแน่คุณยาย
เอาอยู่หรอก
มันคือดู
เออ ไปใส่น้ำเอา
2 ขีด เอาให้น้องเขา
เดี๋ยว เดี๋ยว
ร้อยเงิน
ถุงอยู่ก่อน เอาไปใส่น้ำมาเด้อ
ครับ
เอาถุง
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเป้ลูกอีสานพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีให้อาหารกบ สวัสดีครับคุณแม่ <laughs> แม่หยังเนาะครับนี่
แม่ประหยัด
แม่ประหยัดเนาะครับ
จ้า
อันนี้บ่าวเป้ก็ได้อันพิกัดอยู่อันอุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เห็นบอกว่าอันเพิ่นเลี้ยงกบหลาย บ่าวเป้ก็อยากเลี้ยงคือกัน ก็เลยแบบ อยากมาเบิ่งวิธีเลี้ยง แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้คุยคร่าวๆแล้วล่ะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็พามาเบิ่งอันวิธีให้อาหารพี่น้องก่อน ให้อาหารกบนี่แหละครับพุ้น โอ้ย หลายคัก อันนี้ให้ช่วงแลงเล่นบ่แม่
จ้าให้ช่วงแลงตอน4 โมง 5 โมง
อ๋อ4 โมง 5 โมง
จ้า
ให้มื้อละจักเทื่อครับนี่
มื้อละสอง
มื้อละสองเทื่อ
มื้อละสองเทื่อเช้าแลง
อ๋อเช้าแลงยามเช้าให้จักโมงครับนี่
ยามเช้าประมาณ
โมงกว่า
7 โมงกว่า
อ๋อ7 โมงกว่า
แล้วแต่ต้องระว่างนะ
ครับ ยามแลงก็ประมาณ4 โมง 5 โมงประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ โอ้ยพี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆก่อนกบหลายครับ เป็นรุ่นเป็นรุ่นเด้พี่น้อง หัวอาหารกะบ่แม่นว่าสิให้คือกันเด้หัวอาหารนี่
อาหารตัวน้อย
หัวอาหารน้อยก็ต่างหากเด้ครับ <laughs> หัวอาหารตัวน้อยต่างหาก หัวอาหารใหญ่ก็ต่างหากพี่น้อง โอ้ยความสุขของคนเฮ็ดเกษตรพี่น้อง
ครับ
มาอยู่บ้านโอ้คนนี่แหละเพิ่งรู้ว่าความสุขเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักพี่น้องเบิ่งพ่อกับแม่เรามีความสุขหลาย <laughs> เบิ่งจากรอยยิ้ม <laughs> ส่วนรายได้เฮาบ่เว้ากันพี่น้อง
บ่เว้ากันนั่น
เออ
เฮาก็ฮู้
เฮามาเบิ่งอันนี้แหละวิธีให้อาหาร
ครับ
แต่เพิ่นก็เลี้ยงหลายอยู่ครับ เป็นเกษตรพอเพียงเนาะพี่น้อง
ครับ
พื้นที่นาพุ่นให้เบิ่งทางพุ่นเพิ่นสิแบ่งออกเป็น
สวน
เฮ็ดข้าวนำแล้วก็ทางนี้เพิ่นก็เลี้ยงเทิงปลาเลี้ยงเทิงกบพี่น้อง เลี้ยงทุกอย่างเด้นี่ เป็นเกษตรพอเพียง
ตัวอย่าง
ทางโน้นเพิ่นเป็นพ่อเป็นข้าวเนาะ
เฮ็ดข้าวครับ
อ๋อเฮ็ดข้าว
ครับ
เพิ่นแบ่งเป็นสัดส่วนดีๆพี่น้อง
แยกแยะ
พี่น้องครับสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบ่อนี่พี่น้อง FC ต้องมาเบิ่งบ่อนี่ครับเพราะว่านี่เป็นคัดพันธุ์พิเศษเลย อันนี้เป็นต้นน้อยอยู่ครับนี่ ถ้าไปเบิ่งตัวใหญ่อยู่ผุ่นพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่บ่ทันฮอดอันนี้ให้อาหารตัวน้อยอยู่ครับ ไปพี่น้องย่างตามบ่าวเปมา ให้เบิ่งบรรยากาศการหว่านเหยื่อ <laughs> พุ่นเบิ่งโตกบพี่น้องเอ้ยหลายคักถืกใจบ่าวเป้คักเด้อนี่ เพราะว่าบ่าวเป้กับสิเลี้ยงคือกันตอนนี้ <laughs> ตอนนี้มาศึกษาข้อมูลนะครับ เหมือนเฮามาเรียนรู้เนาะเฮามาเรียนรู้ว่าเพิ่นเลี้ยงจั่งใดคือเลี้ยงได้คักได้แน่แท้พุ่นน่ะ หัวอาหารโอ้ยหลายคักหลายคักพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นแต่ละบ่อพี่น้องเบิ่งกบมีแต่โตงามๆครับ เขาก็กินจุบจับจุบจับจุบจับจุบพี่น้อง เบิ่งได้ปังละ อันนี้เป็นคัดแม่พันธุ์เนาะแม่
แม่พันธุ์ตัวนี้
พี่น้อง อันนี้คัดแม่พันธุ์ เดี๋ยวสิพาไปถ่ายทางพุ่นครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ มีแต่โตงามพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง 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 สะออนโตกบ พี่น้องตามไปอันบ่ออันที่อันคัดแม่พันธุ์ไว้ คัดไว้หลายปานใดก็แม่ สองอัน สามบ่อนี่
2,000 กว่าโต
ประมาณเกือบ 3,000 โต
2,000 โต
2,000 เกือบ 3,000 โต
บ่อนี่มันก็ 700
บ่เป็นตาหักแม่นบ่
<laughs>
บ่หักเนาะ
รับประกัน
เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาทางพี้ ถ้าบ่าวเปตกน้ำก็มาเอาขึ้นเด้อ <laughs> โอ้ย พุ่นพี่น้อง ให้เบิ่งไกลๆ ก่อน นี่ครับ อันนี้เป็นกบแม่พันธุ์ที่คัดออกมาแล้ว อันนี้เทิงไอ้เป็นตัวเมียบ่ครับที่คัดออกมานี่
ตัวนี้มีแต่ตัวเมีย
ตัวเมียหมดเลย
จ้า
อ๋อ พี่น้องเบิ่ง ความสุขของคนเฮ็ดเกษตร
ครับ
พี่น้องเอ้ย
การเกษตร
นี่แหละ เฮามักหยังให้เฮ็ดอันนั้นแหละพี่น้อง เฮ็ดที่ใจเฮาอยากเฮ็ดเด้อ ความสุข
ของเจ้าของเนาะ
แม่นครับ มันเป็นความสุขของไผของมันพี่น้อง ถ้าใจบ่รักเฮ็ดบ่ได้เด้นี่
บ่ได้
เพราะว่าศึกษาซุมื้อแม่นบ่แม่
ศึกษาซุมื้อ
<laughs> ศึกษาซุมื้อเด้กบนี่เพิ่นว่าอั่น
ใจบ่มักเฮ็ดบ่ได้เด้
แม่นครับ ใจบ่มักก็เฮ็ดบ่ได้ โอ้โอ้ สะออนกบมีแต่โตงาม ป๊าด
งาม กบงาม
กบงาม
แข็งแรง
งามแข็งแรง ปากเพิ่นบ่บาดเลยเนาะ เลี้ยงแบบนี้เนาะ
บ่บาดดอก
เพราะว่าจากไอ้ที่บ่าวเป้ไปเบิ่งนั่น กบบางเที่ยที่เพิ่นเลี้ยงอยู่อั่น เขาเอิ้นอีหยังในบ่อแหม
บ่อ
ปากเพิ่นสิเป็นแบบ
มันบานนะ
มันกระโดดแหม มันกระโดดแล้วมันบาด
บาด
ครับ
บาด
แม่น
บ่มีบาด
อันนี้สิบอกเลยเด้อพี่น้อง บ่มีปากบาด แม้กระทั่งตัวเดียวเด้อที่บ่าวเป้ถ่ายนี่ เห็นบ่พี่น้อง
ถ่ายเบิ่งโลด
นี่ผมถ่ายเบิ่งกบงามครับ สีเหลือง สีเขียวอร่ามเลย
ตัวนั้นกบพันธุ์หัวเขียว
ครับ อุ้ย กระโดดใส่เว้ย <laughs> เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เจ้าของกบเล่นกับกบเองเด้อวะนี่ <laughs> บอกว่ากระโดดได้บ่ <laughs> มันตัวใหญ่แล้วก็ยา
มันกระโดดใส่
โอ้ย มันกระโดดใส่มือเลยพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งแม่ แล้วเล่นกับกบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันฮู้เจ้าของตัว
พุ่นน่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดย้านเลี้ยงบ่ได้เด้อกบ บอกไว้ก่อน
ย้านเลี้ยงบ่ได้เลย
แม่นครับ
ย้านกัดมือเจ้าของ
แม่นแม่นเบ้ยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เจ้าของ
ครับ พี่น้องอันนี้เป็นกบประมาณใหญ่เติบแล้วเขาตัดขาใหญ่เติบแล้วพี่น้องอันนี้ต้นน้อยอยู่ หัวอาหารก็สิเป็นแอกแบบหนึง
อาหารกบเล็ก
หัวอาหารกบเล็กนี่เม็ดหัวอาหารให้เบิ่งก่อน
กบเล็ก
นี่พี่น้องประมาณนี้แหละ พี่ถ่ายใกล้ๆก่อนเดี๋ยวสิบ่เห็นมันคาตะข่ายเห็นบ่พี่น้อง
ตะข่ายขึ้นก็ได้จ้ะ
อ๋อเปิดได้อยู่บ่แม่
เออ
โอ้ปุ่นพี่น้อง เปิดตะข่ายให้เบิ่งแล้ว อันนี้เป็นรุ่นเล็กเนาะว่าหันเป็นรุ่นแม่พันธุ์ปุ่นแตกสวดๆอยู่ ต้องมาเบิ่งเองเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมากอะตามที่แจ้งไว้ <laughs> มาดูได้มาดูวิธีการเลี้ยงกบ แมนครับต้องมาเบิ่งเองพี่น้องบ่าวเปได้มาเห็นแล้วหลายครับพี่น้องเอ้ยความสุข แมนครับเอาผู้ใดมาซื้ออีกแล้วเนาะครับคุณ
ป้าเฒ่าติน่ะพ่อติ
อ้าวเหรอ
แล้วออกมาอยู่มือเด้
พี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเปลูกอีสานได้เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ที่กดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ